เฮ้ยตื่นแล้วเหรอ
โอ้
ตื่นแล้วเหรอ
ที่สบายอะเปิดเกมมาครั้งแรกผมก็ตื่นมากลางหิมะกับเพื่อนอีก2คน โอ้โหหนาวเหลือเกินหลังจากนั้นก็มี
ใช่ผมตื่น
cutscene ให้เอาอุปกรณ์สำคัญอะไรสักอย่างที่บอกว่าเปิดเฉพาะยามจำเป็นนะ
ขโมย
ซึ่งในถุงนั้นมันก็ประกอบไปด้วย 3 สิ่งดังนี้ฮะ
ไม่รู้ เพิ่งเอากดไอขึ้นมาดูดิ
1 ขวาน 2 GPS
เปิดยังไง
เฮ้ยเฮ้ยมาดูนี่มาดูนี่
3 คู่มือการเอาชีวิตรอดอย่างง่าย ใกล้ๆกันก็มีระเบิด
นี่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 
เปิดมาก็ได้ระเบิดเลยกูชอบภาคดีว่ะ
อ๋อ
เฮ้ยมันมีคนน่ะ นอกจากพวกเรามาดูดิ
อ๋อ
และเมื่ออ่านป้ายชื่อดูดีๆ เขาน่าจะชื่อว่าเควินละมั้งและเหมือนเขาจะหูหนวกอีกนะ เพราะว่าเลือดออกจากหูเขาเต็มเลย แต่เราก็ยังสื่อสารกับเขาได้นะ แบบเป็นลูกน้อง หลั <laughs> งจากนั้นเราก็เก็บของทั้งหมดแล้วก็ออกเดินทางพร้อมกับทดลองระบบใหม่ของภาค 2 ไปในตัว แล้วที่สำคัญภาคนี้มันเกิดมาพร้อม GPS เว้ย เราไม่ต้องเดินมั่วอีกแล้วอะเรารู้เลยว่าเราจะต้องเดินไปไหนอะดังนั้นเราจึงตัดสินใจเดินไปที่สีม่วง เพราะว่ามันอยู่ใกล้สุด
มันวางอาวุธลงยังไงเนี่ย
และการเดินทางของพวกเรามันไม่ค่อยเหมือนใครสักเท่าไหร่
เฮ้ยอย่าตกนะเนี่ยอย่าตกนะ
เพราะเราใช้ทางน้ำในการเดินทาง แล้วมันก็โคตรเร็วเลย เฮ้ย เร็ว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 มาก ช้าจังวะ
ลองไปครับพี่
เฮ้ยมาดิ
โอ้ยโอ้
และไม่ทันไรเราก็เจอแขกคนแรกของรายการเราซะแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ
ไม่รู้
เป็นมิตรหรือเปล่านายน่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่พวกเรานี่
เฮ้ย
นายเป็นมิตรหรือเปล่ามันคานทำไมมันคานถอยหลังได้วะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
มันดูร้าย ฟาดมัน
เออ
รุม รุม ประชาทัน ฟาด
ลุมลุม
ฟาด นานตายจังวะ
ลุมถึง
ซ้ำศพ หลังจากนั้นก็มีเพื่อนมันเข้ามาร่วมแจม
เฮ้ยมีอีกตัวเหรอ โทษโทษ
เฮ้ย
เราเลยร่วมแจมกับมัน
โทษ
ผมดาวพี่ผมดาว
อะไรวะ มามัดดี้เดี๋ยวพี่ชุบเอง โอ๊ย <laughs> อุปชันชิด
โอ้ย
มัดดี้ มันจะชุบมัดดี้ไปกินน้ำเฉย หลังจากนั้นเราก็เริ่มเข้าใกล้สีม่วงใน
กามัน
GPS แล้ว แต่ว่าแม่งโคตรหายากเลยเดินหาตั้งนาน
หาทางลงก่อน
แต่ในที่สุดเราก็หาเจอนะ
ไม่ถึงได้
นี่ไงเจอแล้ว
ใช่ดังมาก
ห้อยตรงเตงเลยเนี่ย
เอ้ย
เราต้องทำอะไรกับมันหรือเปล่าอาจจะต้องขึ้นไปข้างบน
ไม่หรอกแซกเรามีไอ้นั่นอยู่ดิ อ้าวถอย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  โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เหมือนแซกจะพูดถูกว่าศพนี้มันต้องมีของอะไรบางอย่างแล้วมันก็มีจริงๆด้วย
อะไรวะ
อะไรวะเนี่ย โปเกมอนนะทิ้ง GPS ไปได้เลย
ดีๆกระจายความ
เราต้องการความตื่นเต้น
ต้องเจ็บ
และหลังจากนั้นไม่นานเราก็เจอกับแคมป์ร้างแคมป์หนึ่ง เราเลยตัดสินใจเข้าไปสำรวจ เฮ้ย นี่ไง
เฮ้ยอะไร
เจ้าของ
มันดูเวลาในอันนี้ได้ไหม
จริงๆแล้วที่นี่มันก็สวยดีนะเหมาะกับการดำรงชีวิต แต่ว่ามันยังไม่เหมาะกับเราอะเราต้องการอะไรที่มากกว่านี้ ผมจึงคาบหอกเพื่อจะเป็นอาวุธป้องกันตัวในการเดินทางครั้งถัดไป
คนนะพี่มีคนนะ
เจ๋งว่ะ
ระหว่างเดินทางเราก็ได้ซึมซับบรรยากาศป่าในภาค 2 ซึ่งมันมีความแตกต่างจากภาคแรกอะผมว่าผมชอบภาค 2 มากกว่า ไม่รู้ทำไมอะมันดูกว้างๆดี เฮ้ยเฮ้ยเจอกวางเจอกวาง
มันย่อยังไงก่อน
นี่เลย
โคตรใช้หอกมันมีมาร์คให้นะ
ได้ได้ได้ นี่นี่ 3 2 1
เออ สวยสวย
กูไปจับปลากินก็ได้วะ หลังจากนั้นเราก็ได้เดินมาอีกสักพักแล้วก็ได้เจอกับหมู่บ้านปริศนา
ไม่นะ
เฮ้ย
เขาอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยหมู่บ้านปริศนาว่ะ
เฮ้ยอะไรนี่โอ้โทษโทษ
เฮ้ยมันไม่ปริศนาแล้วมันมีเจ้าของมันมีเจ้าของถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เดี๋ยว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  ผิดที่ผิดที่
เรื่องนักสู้มันมาว่ะใครมันจะไปยอมวะลุยแม่งเลย
มัน
ZEMESTER ฉันช่วยฉันช่วยฉันช่วย
เอาตัวนี้
ฟาด ตาย
อุ้ยหลังเข้าเควิน
ฟาดฟาดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันนั่นตกใจเลยก่อนดิ
โอ้เควินเอ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
น้องสาวน้องสาวมึงอย่าไปยุ่ง
เฮ้ยมึงอย่าตีโพด
ไม่เหมือนเธอพยายามจะวิ่งหนีพวกเราผมก็เลยตัดสินใจวิ่งตามเธอไปเหมือนว่าเธอมีอะไรที่น่าสนใจรอเราอยู่ตามมาตามมาตามมา
อืม เอา
เอ้ยเขาเป็นใครเขาเป็นใคร
ไหน
เฮ้ยมาดิมาดิจับ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้สามคนสามขา
สามขา
สามขา
รอด้วยรอด้วยรอด้วยโอ้
<laughs>
อุ้ยสามขาเลยเหรอ
โหวิ่งอย่างไวเลย โอ้โหหายไปแล้วในมิติลึกลับ
โอ้โหโคตรมืดจัด
มันมืดแล้วปั๊บไฟฉาย
ไม่ใช่แล้วโอ้โหเฮ้ยเชี่ยตัวอะไรตามหลังฉันมาเนี่ยเฮ้ย
กด L แล้วกดไงต่อมันไม่ขึ้นให้
เฮ้ยมึงบังอาจทำให้กูพลัดหลงน้องสาว
อ๋อขึ้นแล้ว ไฟฉายสีม่วงอีก
มันมีวันหมดไหมเนี่ย
เอาหลงแล้วหลงซะแล้วเพราะมึงอ่ะเพราะมึงอ่ะ
โคตรมีอ๋อเควิน
เพราะมึงเฮ้ย
ไอ้นี่ก็จะรอดแต่สามขา
มันตกกลางคืนเปลี่ยนจากไฟแช็กเป็นไฟฉายนี่มัน
โอ้
เกมผีชัดๆเลยนะเนี่ย
แต่ต้องไปไหนเนี่ยมองไม่เห็นทางอ่ะ
ก็ต้องไปตามหาน้องสาวอยู่แล้วปะ
ไอ้
โอ้โหมึงเรื่องผู้หญิงนี่มึงไวอย่างวะ
เอา
เราหลงเพราะว่านายนะเพราะผู้หญิงนี่แหละ
เฮ้ยจริงๆก็มี GPS อยู่นะแต่ว่าต้องการความตื่นเต้นไงเลยหลงกันอยู่นานเลยหลังจากนั้นเราก็เจอหมู่บ้านของตัวอะไรสักอย่าง เฮ้ยมันกูเจอเจ้าของหมู่บ้านแล้วมาดิมาดิมาดิ
ไหนไหนไหน
มาทักทายดิมาทักทาย
มาทักทายดิโพดสวัสดียัง
ทักทายทักทายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับสวัสดีครับทักทาย
ทำอะไรเควินกู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยเควินเป็นอะไรไม่รู้
การทักทายชาวเรา
ขึ้นมาขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยผมโดนผมโดน
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ฟาดตูดโอ้ย
โอ้
ไม่มีหลายตัวมาก
โอ้แรงจัง เฮ้ยโลโลกูโลกูโล โดนลูกหลง
มันหลังเข้าโอ้ย
ช่วยด้วยล้มแล้ว
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
ช่วยช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วย
ปาดอยู่ปาดอยู่เรือ
เออนี่หมายถึงอะไร
มีใครเหลือรอดไหม
เป็นไรไหม
เอ้า โห เฮ้ย
อุ้ย
มืดมิด
สวัสดีจ้า
โหเอา เฮ้ยอยู่ด้วยกันเฉยเลย
เอ้ยตัวใหญ่กับฉันตัวใหญ่กับฉัน
เฮ้ย
เฮ้ยเกิดที่ตายอ่ะ
โดนตรึงเหรอโดนตรึง
ใช่ใช่ใช่
ไปทำไงอ๋อกด E เก็บมีด
อี อ๋อนั่นไง
ทำอะไรชีวิตกูไอ้
กด
โอ้โห
อยู่พื้น
โดนตรึงโดนตรึงกางเขน
พระเยซู
เอาโดนอีกละโอ้ย
เอาเพิ่งเกิด
เอ๊ะ
กูทำอะไรของกูวะเนี่ย
ตายแล้ว
ชุบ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 
ใช่ใช่ใช่เออ
เฮ้ยทีหลังเราเอาอาวุธ
ตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ตายแล้วตายอีก โอ้โหมาดิมาดิฉันโดนตรึงช่วยฉันด้วย
เปล่าด้วย
มาดิระวัง
โอ้ยแม่ง
ไปไหนไม่ได้ไอ้เหี้ย
โอ้เหลือเควินเควิน เอาทำไมกูลงไม่ได้อะกู
ก็กดตัว E ไง
มันหันไม่ได้ หันไม่ได้
ไม่มึงหันมาทางล่างมึงเห็นมีดไหม
กูบอกว่ามันหันไม่ได้นี่ไงน่าจะเป็นที่เกมวะ
อ่ะ
ช่วยกูด้วยพวกมึงช่วยกูด้วย
กูจะช่วยยังไง
โอ้โห Early Access
เอาเว้ย
อ้าวเควินยังอยู่เนี่ย
เอาเหรอ
ฮัลโหลเควิน
เอากูลองกดทุกปุ่มแป๊บ
ไม่เป็นไรมีเควินอยู่
เอา
โคตรอนาถละแก๊งนี้
ไม่เป็นไรเรามีเควินแทนตัวโพดแล้วกัน
เอาออกเกมเข้าใหม่โชคดีที่เรา
บาลูบาลูบาลู
save ไว้แถวนี้พอดีแล้วแม่งเป็นที่ปลอดภัยด้วย Early Access ทำพิษกูแล้ว
บาลูมีสีนะอ่ะทำไมพี่หน้าเปลี่ยน
<laughs> วะไอ้เหี้ยแก่
เฮ้ย ไอ้เชี่ย
ไอ้แก่
พวกมึงแฝดกัน
<laughs> เอาเหรอ
ปั๊บคน
ไหนอะไร
ปีนต้นไม้ปีนต้นไม้
ปีนต้นฮะ
นี่เนี่ย
ไป
ปีนต้น
ฮะ
ไหนวะปีนต้นไม้เหรอ
ปีนต้นไม้ได้
ไหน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 
โอ้นั่นไงปลาหอก ไม่โดนมันลงมาแล้วมาดิมันลงมาแล้วระวังหลังๆไงเดินใหม่ไม่ไกลได้แล้วเราก็เจอกับพื้นที่ทำเลทองในการสร้างบ้านของพวกเรานั่นคือชายหาดเหตุเพราะว่ามันมีปราการธรรมชาติคือทะเลนั่นเองและใกล้ๆกันมันก็มีแม่น้ำธรรมชาติซึ่งสามารถดื่มได้แล้วก็เลยตัดสินใจลงหลักปักฐานอยู่ที่นี่ลงหลักปักพะสั้น
ไป
โอ้
แต่ก็น้ำเค็มกินได้ไหมดูดิ
น้ำ กินได้ สดก่อนเลยแล้วกัน โอ้สดชื่น ขออีก
พูดตั้งแคมป์ไฟให้น่ะ
ได้ ว่าแต่แคมป์ไฟมันทำยังไงนะ
ในวินเทอรี่อ่ะ
โอ้นี่ไง โอ้มาแล้ว
เยี่ยวเอ้ยแต่มันเล็กไปไหมอะ
ไม่ นี่ไงยัดใส่เชื้อเพลิงเช้าวันต่อมาเราก็ได้หาข้าวหาน้ำหาปลาเพื่อที่จะได้สร้างบ้านของเราเป็นหลักเป็นแหล่งสักทีโดยให้เควินเป็นผู้หาปลา ส่วนผมทำหน้าที่เข้าป่าเพื่อที่จะตัดฟืนหาไม้มาสร้างบ้านของเราและผมก็ถนัดงานนี้มากๆจาก
ฮะ
Don't Starve คือกูเล่นเป็นตัวเดียวอะไอตัวถือขวานตัดไม้อะ ไม้ล้ม ละ
อู้ ไปเลย
โหความรู้สึกคลาสสิกนี่มัน ตัดต่อด้วย โอ้โหตอนแรกก็ว่าจะจัดสัก 2-3 ต้นนะแต่ว่ามันจะหยุดไม่อยู่จริงๆและแล้ว
โอ้
โอ้ผลงานกูแล้วเนี่ยหลังจากนั้นไซก็เริ่มวางแปลนบ้านในฝันระบบของภาค2เนี่ยมันเป็นการสร้างบ้านแบบสร้างสรรค์มากอะชอบว่ะ
จะ
เอ้ยนี่ไงนี่ไงเราต้องวางเอง
ใช่ไหม
เอ้ยไม้มันไหลตามน้ำได้ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวมัน
เฮ้ยมันจะเอา
เฮ้ ย
ไม่นะ
ฟิสิกส์เหรอฟิสิกส์
เฮ้ยนี่เก็บไม้เก็บไม้
เฮ้ยเก็บ
อ๋อเฮ้ยนี่ไงโพดพี่คนส่ง อ่า
โอ้โห โยนข้ามฝั่งแม่น้ำ อ๋อ
โอ้
เจ็บ ระบบการโยนเกมนี้คือดื้อมากดูดิโยนอย่างไกลอ่ะ
สร้างสะพาน
เฮ้ย
อุ้ยเนาะ
มันลอยไปแล้วเควินรับ
ไปแล้ว โอเคเว้ย
เควิน <laughs> ปล่อยผ่านมาดิมาดิ ฉันจะลองโยนแล้วนายลองรับนะ
ลองลองดิลองดิ
เฮ้ย
3 2 1
เฮ้ย นี่คืออะไร
เพราะว่า
<laughs> อันนี้ทำอะไรเนี่ย
อันนี้ต่อเติมบ้าน
เหรอ
เตาไหมเราจะเอากี่เท่าไหร่คูณเท่าไหร่ดี
มันได้เท่าไหร่อ่ะ
ได้เรื่อยๆไม่จำกัดมาสร้างบ้านแบบ
โอ้โห
มึงอยากจะสร้างยังไงมึงก็สร้าง
เชี่ย ขออวยอีกรอบ
แค่นี้แหละ
ชอบระบบการสร้างภาคนี้มาก
รู้จักทุกอย่างแล้ว
นี่ตรงนี้เป็นทางเข้านะพุทธนี่เฮ้ยกูชอบจัง
จริงๆ ใช่ไหมใช่ไหมเนื่องจากความ
ผมให้มันไปหาปลาพี่
Early Access ของเกมทำให้เราได้เห็นอะไรแปลกๆมากมายอย่างเช่นไอ้เควินมันกำลังหาปลา <laughs> ละมั้ง มันก้ม
หาปลามาหาปลา อุ้ย <laughs>
<laughs> เอา
เอาอะไร ปุ๊บปุ๊บ
ดูดีเราพากันว่ายน้ำท่ามนุษย์ปกติแต่เควินแม่ง next level ไปกว่าเราแล้ว
เขาหาปลาอยู่มันเป็นวิธีของทหาร
ผมได้เข้าไปเก็บ stick ในป่าเพื่อที่จะนำมา
เยอะนะพี่
spare ไว้ใช้ในยามจำเป็นและตอนกลับมาผมก็ได้กินข้าวเย็นและปล่อยให้เควินทำงานไปเยี่ยงลูกจ้าง
นี่คืออะไร
รายวัน
โอ้โห
เอ้ยปั๊บฉันเห็นสามขา
ไหน
เขาเดินออกมาจากป่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเปลี่ยนเป็นไฟฉายไฟฉายไฟฉายอยู่ไหนไฟฉายไฟฉายเจอแล้ว
วางอาวุธลง
วางวุธวางวุธกดปุ่มจีโอเค
เอา เอาเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
ตาม มาดิตาม ฉันตามนะเฮ้ยจะไปไหน เอา เอา <laughs> ทะลุ
เอา
เอา
เอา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 
ไปแล้ว เฮ้ยเจอแล้วมาดิ เขานั่งลง มาอยู่กับเรา
มาอยู่กับเราแล้วเราจะให้อาหารฟรี
ฮะ
พร้อมกับน้ำฟรีด้วยน้ำอะไรไม่รู้
โอ้
เควินไปไหน
ฉันสั่งให้มันเดินตรวจรอบบริเวณ5 เมตร
เฮ้ยเป็นยามได้ด้วยเหรอวันต่อมา เฮ้ย
ถืออาวุธลงปั๊บ
มาแล้วมาดิ อาวุธลงอาวุธปุ่มไหนอะ
กดจี
จี
กดจีอุ้ย
<laughs> เฮ้ยมันวิ่งไปทางเควินอะ
เควินเอา
เควินจัดการ
มันดิ
เอ้า
เอาท่อนไม้ฟาดหัวลากเข้าถ้ำเลยเควินจัดการเควิน
เควินคราวนี้โดนแน่
โอ้มาดีตามเหรอ รอด้วยรอด้วย อ้าวไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ย หายไปไหนแล้ว
ไหน
นั่นเด
ช่างมัน
มาให้อยากแล้วก็จากไป ตกดึกคืนนั้นเองแล้วก็ออกสำรวจถ้ำที่ใกล้ที่สุดใน GPS และระหว่างทางนั้นเองแซก
อะไร
คนป้า
ผู้หญิงผู้ชาย
น่าจะผู้หญิงมั้ง
ผู้หญิงไม่ดูนะ
ฆ่าแม่ง
เอา เฮ้ยมันตะเกียกตะกายมันเอา แน่นิ่งจมน้ำตายแล้ว
อ๋อตายละ
เฮ้ยเรามาที่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเราต้องตั้งชื่อแม่น้ำอ่ะ มันมีคนตายใช่ไหมน่าจะตั้งชื่อ
แม่น้ำ
น้ำมรณะเหรอ
หญิง
เฮ้ยอ๋อเควินไอ้สัตว์
เอาแม่น้ำ
แม่น้ำเควินเลยแล้วกัน
<laughs> แม่น้ำเควิน
นี่ไงพูดถ้ำ
อ๋อ
จะทำแล้ว
โอเคไปกันเลยเดี๋ยวกูเก็บอะโลเวล่าก่อน
เดี๋ยว ไม่พูดรถกอล์ฟ
ไหนรถกอล์ฟอ๊อฟอ่ะ
ทำได้ไหมอะ
โหมึงจะบรึ้นเลยเหรอกด E เพื่อเข้าถ้ำ โอ้คลาสสิก ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
กินข้าวก่อน
พร้อมแล้วพร้อมมากแล้ว
พร้อมแล้วอ่ะพร้อมกรีดตอนเนี้ยภาคแรกนี่ก็สุดแล้วเนาะ
<laughs> เออเนาะ
โอ้ได้ทำ
โอ้แหลกโอ้
มามาเควินตามเจ้มานะฮะ
อ๋อ ทำไมแคบจังไม่พูดทำไมมันเป็นทางเหมือนโครงสร้าง
<laughs> ตามเจ โครงสร้างอ๋อเฮ้ยไซไฟ
มันที่มีเควินเควินเข้าได้ไหม
เออไม่เห็นนะพี่
เหมือนจะเข้าไม่ได้นะ
ถ้ำนี้ทำให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังเล่น The Forest ภาคแรกเลยมันจะมีความแบบไซไฟหน่อยๆอ่ะ
เฮ้ย บอกนะ คนเหรอ
โอ้แสงสว่างแสบตา
อุ้ย เข้าห้องดิ
พูด
โอ้ทีโพส
เฮลเมตอาร์ม
Helmet Arm Chest
เอส
250
เล็ก
มิลลิแอล
2,500
เฮ้ย
2.5 ลิตร
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
ถึงฉันกดคอม
นี่หรือเปล่าอะไรนะสามมิติอ่ะ
ไหน
นี่
เฮ้ยนี่นี่นี่ใช่ใช่ใช่
เออนี่ไง
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่ให้พิมพ์อะไร
เฮ้ยอัศจรรย์
ผมกดตรงคอมอ่ะ
เราต้องอ่านให้เต็มร้อยหรือเปล่า
โอ้เสร็จแล้ว
นี่ไงเต็มแล้วเฮ้ยลูกธนู
เฮ้ยลูกธนู เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาเลยเอาเลย
อีมันเลือกของได้ป่ะนี่เนี่ย
เฮ้ยตรงนี้ save ได้นะ
ไหน
ตรงนี้ save ได้
save ได้ <laughs> save แม่งเลยคือเราไม่ได้มาขโมยนะแต่ว่ามันไม่มีเจ้าของไงเราก็เลยมอบความเป็นเจ้าของให้มันซะเองเลย
มันยกกลับบ้านได้ไหม มันสั่งอะไรได้บ้างอ่ะ
โอ้ ได้เยอะเลย
ไหนขออ่านหน่อยขอดูหน่อยมันเป็นตะแกรงอะไรนั่นแหละไว้ทำเกาะ ทางที่เก็บน้ำทำไหม
ทำนี่แหละที่ต้องการเฮ้ยนี่คืออะไร
300 มิลลิเอ้ยร้อยโดย เติมไป
หนังสือ ไหนวะ
สเลดมันใช้ตั้ง1,000 มิลลิแอลอ่ะ
อ๋อเจอละ Parallel Universe ต้องระวัง จักรวาลคู่ขนานเหรอ เฮ้ยภาคนี้พื้น และการเดินทางข้ามพวกมัน ระหว่างพวกมัน
คืออะไรอ่ะอันนั้น
เฮ้ย
อันนี้คือเอ้า
เฮ้ยกู hype
นี่คืออะไร
กูว่ามันต้องมีบทบาทสำคัญในภาคนี้แน่เลยแบบไซไฟอ่ะ
ต้องเกมนี้อยู่แล้วแหละ
เออไซไฟอันดับหนึ่ง
โอ้ยขาไปไหนเลย
หลังจากนั้นเราก็ได้กระติกน้ำหมีน้อยคนละใบ กับอะไรสักอย่างของบักแซกนะ
โอ้ย มันแสงอะไรกัน
ข้างบนนี้เหมือนเป็นเมือกๆนะ เมือกอะไรสักอย่าง
ไม่ควรจะมีแสงอยู่ใต้
โอ้ อ๋อไฟ
ลองฟาดด้วย
เอออะไรอะไรอะ
อะไรเ
อะ
ไร
สียงฟาดกูเสียงฟาดกู
อะไร
มาดูนี่มาดู
ตอนนี้เราก็เจอห้องอะไรบางอย่างที่มันมีแสงสว่างมากเกินกว่าที่คนป่าจะทำได้นะมันให้ความรู้สึกเหมือนภาคแรกอะแต่ว่ามันดูหรูกว่าภาคแรกยังไงไม่รู้
ผมชื่อเอง อะไร
เสียงเลื่อนของตรงนี้เหมือนจะเข้าไม่ได้
ไหน
มันต้องใช้บัตรอ่ะ
ใช้บาทเหรอ อ๋อใช้บาทจริงๆด้วยลองฟาด อุ้ย
เออ
อ๋อ
โทษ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 
อะไรทำอะไรเมื่อกี้ฮะ
มันลั่นมือมันลั่นโทษโทษโทษในเมื่อมันไม่ให้เราไปเราก็เลยออกจากถ้ำเพื่อที่จะไปอีกถ้ำหนึ่งใน GPS
กินซาซิมิแป๊บเดียวข้าว
โอ้ เช้าแล้วเหรอ
โอ้ช้าแล้ว
หลังจากนั้นเราก็ออกเดินทางกันอีกรอบแบบลูกเสือ และถ้ำนี้มันก็หายากมากๆคือถ้าสังเกตในมินิแมปดีๆเรามาถึงแล้วนะแต่ว่ามันเหมือนไม่อยากให้เราเห็นง่ายๆอ่ะ
อยู่อ่ะ
อยู่ไหนวะ
อ่ะ
อยู่หลังน้ำตกหรือเปล่าทำอะไรแซก
มันเป็นกระบองช็อตไฟฟ้า
เฮ้ย เฮ้ยกระบอง
ไฟลุก อ่า
อุ้ยสั่นได้ด้วย
มีแบตเตอรี่ด้วยนะเฮ้ยกวาง
ได้แล้วเราก็เจอถ้ำจนได้ ซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง
อ๋อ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 
กูตัดริบบิ้นเลยแล้วกัน
ผมเจอ oyster ไม่เป็นไรเข้าไปกันอุ้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
โอ้โห
เสียงพัง
เสียงถ้ำเสียงถ้ำ โอ้โห
เสียง cinematic เมื่อกี้อะ
มืดแล้วดำมืดโอ้ยแหลก
โอ้ย
เฮ้ย มันเป็นถ้ำจริงๆว่ะ ถ้ำแบบถ้ำอ่ะ
อันนั้นมันเป็นแบบ ไซไฟด้วย
คน นั้นมันคนจ้างไว้อะ
โอ้โครงกระดูก
เอ้ยผมจะหลับแล้วเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
โอ้ยมันมีข้างล่างว่ะ อุ้ยระวังนะมันมืดเอาเรื่องนะ แป๊บนึงนะขอเฮ้ยเสียง
โอ้ยเฮ้ยเฮียคนปลา
เสียงอะไร
แอนิเมชัน โอ้ย ขึ้นที่สูง มาดิ มาแล้วมาดิ
อ๋อผมโดนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วฟาดโอ้ยโอ้ย
อุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
ฟาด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 ตูด อีกตัวหนึ่งมาดิอีกตัวหนึ่ง
เอ้ยโทษ
โอ้ยโอ้ย
ปั๊มยาปั๊มยา
โอ้หัวขาดหัวขาดเลย
ยาแก้ปวด
เฮ้ยมันแล่ได้มันแล่ได้
อ้าว อ้าวทำไมมัน
โหนี่แค่ลูกกระจอกไงยังแล่ได้
ถอดมือแรกไปช่วยจอดจอดจอดเฮ้ยสั่งปลาทอดดีมาก
เฮ้ยฉันก็แลกหนังได้เหมือนกัน
เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้ก็แล่ได้ แล่เลย
อุ้ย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 
อุ้ยโดนเหรอ
ไอ้ตัวอ่ะอ่ะ
มาแล้ว ไม่มีใครใช่ไหมข้างหลัง เฮ้ย นี่ซ้ำศพ
ขอแรกขอหนังหน่อย อยากได้บ้าง
คิปปี้อมอยแล้ว
อืมตรงนี้มียาหนึ่งอาจจะเป็นพวกนี้ไหมอันนี้แล้วไง
อาจจะเป็นพวกนี้มาอันนี้
โอเค
จุดไฟเฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไร
เฮ้ยเสียงอะไร
เสียงอะไร
เฮ้ยมันซ่อนตัว
เฮ้ยอ๋อ
สยองขวัญ มาคนเดียว ฟาดโอ้เสียเสียด้วย เออช็อตมัน ช็อต
จีหอยจีหอย
เฮ้ย
เจซี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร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 
ทางข่าวทางข่าว
ไม่ใช่เสียงมันใหญ่เสียงมันเหมือนมอเตอร์
อืม
เฮ้ย
มอเตอร์
อย่างเหมือนอะไร
เฮ้ย
ที่ไม่ใช่มนุษย์
เหมือนจะเจอละตัวใหญ่มาก
เห็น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 
นี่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 เตรียมอาวุธเตรียมอาวุธ
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
เตรียมอาวุธเตรียมอาวุธ
โคตรระเบิดระเบิด
เตรียมระเบิดเลยพี่
เอ้ยมันพยายามเข้ามาเหรอ
อู้
ระเบิดระเบิดอยู่ไหนระเบิดระเบิดระเบิดเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อุ้ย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  เจอกูแน่มึง
ก็ลองไปสับมันดิ
ทราบเหรอ
ถ้าสับแล้วมันไอ้นี่ออกมาไปนะ
หนึ่งทีไม่มีอะไร สองที สามที สี่ทีขนาดใหญ่ ห้าทีโอ้ยโอ้
ให้มันตีเรา
เออ
หรือเราจะระเบิดยัดไปเลย
ปั๊บระเบิดอย่างเดียวปั๊บ ถอยมาเลย
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
three bomb
พร้อมไหม
มาดิ
man
เอาละ
three bomber
3 2
2 1
กัดก่อน
กัดก่อน <laughs>
โอ้โห
โอ
เละ
้
และเป็นไข่ไหนดูซิส่วนประกอบโอ้โหน่าเกลียดจังวะ น่าเกลียดหลังจากนั้นเราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆแล้วเราก็เจอกับ wave หลาย
เผื่อไม่น่ามีอะไร
wave ของมนุษย์ถ้ำซึ่งมันก็มาเรื่อยๆเหมือนกันเฮ้ย
มีแน่พี่เฮ้ยนั่นนั่น
เฮ้ยนั่นไง
มีมาแล้ว
นั่นนั่น ออกมาแล้ว
จัดการ เฮ้ยสวยเอ้าทำไมแล่ไม่ได้
บางทีมันก็ยังไม่ตายนะถ้าอะไรไม่ได้
เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยอุ้ย
เดี๋ยวจะเข้าไปดูอะไร
ตัวอะไร
ผม
ไป
What is the
ผมเองผมเอง
วันนี้
Pokemon
What is that
โอ้ยโอ้ย เอาจริงนะเฮียนี่ตายอย่างยาก
มากกว่าหนึ่งมากกว่าหนึ่ง
ฟาดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมกูฟาดไม่โดนโดนแล้วเออเฮ้ย
เฮ้ยมันพ่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
โมหมดโมหมด
อุ้ย
อ๋อ
ฟาดไม่โดน
อ๋อ
นี่ โอ้ยมันฟาดโอ้โห เข้าไงอะ
ผมโดน
โอ้ไม่นะมาดิ
กดแตก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออสักทีนี่ตัวอะไรวะเนี่ย
What is this มัน คือ
เฮ้ย
Thank you thank you
อะไรกัน
มากด E มา กดก่อนกูอีก
อะไรวะ
ขอฮอปปิ้งเนื้อได้ไหม
หลังจากนั้นเราก็ตั้งแคมป์ไฟกินข้าวเพื่อที่จะเติมพลังงานในการเดินทางครั้งถัดไป
มีรอมีดอ่ะเราได้รอมีด
อะไรเนี่ย
หลังจากนั้นเราก็ออกสำรวจถ้ำต่อ ในระหว่างทางเราก็เจอกับเวฟมนุษย์ถ้ำเข้ามาเรื่อยๆ
เฮ้ยนะ ไฟ ไม่มีไฟฉายอะส่องไหม
เฮ้ย
พี่ซ้ายมือ
เฮ้ย
สองตัว
พี่ก็มีนะ
น่ากลัว
สามตัวสี่ตัว my god
โอ้โอ้
เยอะมาก
ไหนมาดูดิ
อะไรอะสอบทีเดียวตายห่าเลย อ๋อเออ
กด E กด E ปุ่ม E E กูอยู่ไหนเสียงอะไรวะ
โดนพี่เหรอ
เฮ้ย โหเหมือนเหวเลยอะ ลึกน่าดู
ลบกัน เฮ้ยเก็บลบกันด้วยนะ
ไหนอะ
ตรงนี้พี่
เอา
ให้ปืนเสียบ
เราต้องได้ใช้แล้วลบกันเนี่ย
กูโยน flare แต่กูลืมกดใช้แบบโคตรมืดเลย <laughs> เออมันต้องอย่างนี้
ไป
เมื่อเราเดินมาสักพักเราก็ได้พบว่า
อันนี้เรายังมาไม่ครบทางเลยนะเรามาแค่ทางเดียวนะ
ตรงนี้มันทางออกนี่หว่าหลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าเราอิ่มแล้วเราเลยตัดสินใจที่จะเดินกลับบ้าน ตอนกลางคืนนี่แหละ
ถอดเกาะไว้ใช้ก่อนได้ไหม
อีกอย่างนะ feel เดินป่าตอนกลางคืนนี่คือดีมากอะถือว่าทำได้ดีนะชอบ
ใช่ไหมร่วง
ไม่
ในระหว่างทางเราก็เจอกับแขกของเรานิดหน่อยซึ่งมันก็ถือว่าไม่แย่นะเพราะเราได้อาหารกลับมาด้วย อิ่มเลยสัตว์ <laughs> ตัวอย่างใหญ่ ถึงบ้านทีเขารอดซะเช้าเลยแล้วเราก็หิวกันมากมาย
นี่คืออะไร
นี่อะไรเนี่ย
ไม่มีใครสับหรอ
มันกินได้ไหมเนี่ยแต่โชคยังดีที่เรามีปลาตากแห้งไว้
เอ้าโอ้ เออนี่ดิ
อะไรวะ เฮ้ย
นั่นน่ะ
เฮ้ยเควิน นอนใต้บาดาล
เราก็จะสำรวจชายหาด
เฮ้ย
ไกลๆเนี่ย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยหลังจากนั้นผมกับแซกก็เริ่มออกสำรวจชายหาดซึ่งก็ได้รู้ว่ามันก็กว้างพอตัวอยู่ด้วยเนี่ยตอนเรามามันข้ามมาเนาะ
โอ้คลื่นโคตรสวยอะโคตร
เออเนาะสมจริงอ่ะ โอ้โห สัมผัสได้เลยอ่ะส่วนตรงนี้ผมทำอะไรก็ไม่รู้ อ๋อส่วนตรงนี้ผมเดินขึ้นมาสำรวจว่ามันมีอะไรบ้างแต่ก็ได้รู้ว่ามันเปลี่ยนฤดูกาลเร็วมากเลย
โอ้ คือใบไม้ร่วง
คือภาคแรกมันเปลี่ยนไม่ไวขนาดนี้นะเท่าที่จำได้มันก็เลยรู้สึกไม่ชินเท่าไหร่ มันมี
ไอ้ยโคตร
เฮ้ยไหน โอ้นั่นไง จิ้มมันจิ้มมัน
โอ้โหตบทีสอง
กูฟาดด้วยไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยมันมีอาวุธเนี่ยว่ะ
ถือเคียวเหรอ
ว่าอยู่แรงๆไหนอาวุธกูขอหน่อยเฮ้ย
ถือเคียว เฮ้ยแซกแซกแซก ระวัง ฟาด
โอ้โหขอบคุณ
<laughs> โอ้ หัวหลุดเลย
เดี๋ยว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 ปั๊บ
อะไร
หยิบไม้ล็อกมาไอมาซ่อมบ้านแล้วทีเนี้ยมันไม่หมดสักทีสรุปฉันได้ที่ปั๊มไม้ล็อกแล้วแหละ
เฮ้ย อะไรกัน
ไม่ต้องไม่เชื่อแน่ๆ
<laughs>
มันปั๊มไม้ล็อกเอง
มาในเวลาสร้างบ้านของแท้
เมื่อเราได้ยินดังนั้นเราจึงรีบกลับบ้านอย่างด่วนจีและในระหว่างทางกลับบ้านนั่นเอง
ปั๊มไม้ล็อกไงอ๋อ
<laughs> ระหว่างทางอีกแล้วแซกก็ได้ทดลองกับสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของเขาที่ได้จาก 3D Printer
เอาดิเอาดิเอาเลยเนี่ยเอาเลยเนี่ย เออกูวิ่งกูไม่วิ่งครับกูสไลด์ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยความเร็ว
เอาแล้ว
ความเร็ว
เอาแล้วครับโอ้โห
โอ้โห โอ้ใกล้ถึงแล้ว
หมดเวลาดู
เฮ้ย
เฮ้ยพูด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้หญิง
โอ้ไม่คนป่าเนี่ย
เอ้า เฮ้ยเขามาหากูเขาถืออะไรมาด้วย เอาเฮ้ยท่าทางพิลึก
หายแล้ว
เฮ้ยชี้อะไรชี้มึงชี้บักแซกนั่นไงคนป้ามานี่เดี๋ยวพี่ปกป้องเอง ขวานขวานขวานอุ้ยอุ้ยอุ้ยรอแป๊บรอแป๊บ
เอ้า
ทำอะไร
วันนี้สอง
ทำอะไร
เอาหมดแล้ว โอ้หมดแล้วหมดแล้ว
นี่ไม่เป็นไรละปลอดภัยแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ยเทมได้แล้ว
อะไร
เทมได้แล้วเทมสามขาได้แล้วโอ้โห
ทำไงอ่ะ
โอ้โหไม่รู้โอ้มันใส่ปืนได้ด้วยฮะเดี๋ยวนะมันมีอะไรให้ใส่ GPS
เดี๋ยวกูขอดูหน่อย
นี่เนี่ยอยู่นี่อยู่เนี่ย
น้องสาวมาแล้วเหร
อ่า
ใช่
อย่าฮ่าฮ่าเควินไรประโยชน์
เอา
นี่คืออะไรเอาปืนเด้ในที่สุดเราก็ได้มาแล้ว
เอ๊ะทำไงอ่ะเอ้ยทำไงอะ
เย้ไม้
ได้มาครั้งแรกก็ลากเข้าบ้านเร็ว
ไอ้พี่น้อง
หลังจากซิมได้ไม่นานแล้วก็ช่วยกันสร้างบ้านให้เสร็จอยู่กันแบบ Happy Three People จริงๆมันควรจะ5นะแต่ว่า
อ๋อ
3มันคล้องจองกว่าหลังจากนั้นเราก็เริ่มต่อเติมบ้านทีละนิดทีละหน่อยจนกลายเป็นรูปร่างบ้าน2 ชั้น
ใช่ครับ อืม
ละมั้ง
อืม
เอาไว้แค่มุมก็ได้มั้งเขา เอา
อ๋อนี่ไงนี่ไง
และนี่ก็คือบ้านที่พวกเราอุตส่าห์ก่อสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราแทน <laughs> ก็สวยดีด้วยล่ะแล้วนี่คือที่อะไรเนี่ย
เออ
เอาหาย
เอา หาย
เอา
เกม หลังจากนั้นผมก็ออกหาอาหารสัตว์ใหญ่เพื่อที่จะมาตุนไว้แต่โชคไม่ดีเจอแต่ มนุษย์กินคน โอ้ย
เฮ้ย
เสียงฟ้าผ่า
โอ้
โอ้ลมแรง
มาก
แรงจริง โอ้ฝนตก
โห
โอ้ไม่มีสัตว์เลยอะ
โอ้ย
อะไร
มาดู
<laughs> ดูอะไร
ผมต้องมาดูผู้หญิงตอนฝนตก
เฮ้ย เฮ้ย รอแป๊บรอแป๊บกำลังกลับกำลังรีบกลับกำลังรีบกลับ
วี
ไหนอยู่ไหน
ไหนละนี่เธอ ไหนวะ
ไหนวะไหนวะไหนวะ
นี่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 
<laughs>
อืม
นี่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 
โอ้โหเซ็นเซอร์ให้กูด้วย
เกมดีเกมดี
มาดี โอ้มาดี
อันนี้ทำอะไร
ในคืนนั้นเองมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน
เควินนั่งละ
อะไร
ดูเควินเดี๋ยวพอ
<laughs> มันนั่งเก้าอี้อะ โอ้เควินตื่นแล้ว โอ้ลวกเลยเควิน อ๋อทนไฟฮะ สยองหน้าพวกมึงจังวะ โอ้อย่าหันมาทางนี้หลังจากนั้นไม่นานแล้วก็มีแขกบ้านแขกเมืองมาทักทายบ้านเราแล้ว
Battle Combat
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเตรียมอาวุธก่อน
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย อุ้ยโดดหลบได้เฮ้ยทำอะไรน้องสาวโอ้โห มันไวจังวะดีเฟก เฮ้ยไม่ให้ ฆ่าปาดคอ
เฮ้ยมีอีกนะจะไปจัดการข้างบน
มานี่มานี่ เฮียเลยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาดิเดี๋ยวมาดิ
มาแล้วมาแล้วก็มาช่วยแล้ว เฮ้ยฉันเอาตัวนี้เอง โอ้ย โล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 โอเค